สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนป้อนนมน้องชูก้าไกเดอร์ของเรากันนะคะ ขั้นตอนแรกใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ล็อกน้องไว้แบบนี้นะคะ ไม่ต้องแน่นมากนะคะ แล้วนำไซรินที่ดูดนมไว้มาป้อนน้อง โดยระวังอย่าให้นมโดนรูจมูกของน้องนะคะ เพราะมันจะทำให้น้องสำลักแล้วก็จะเป็นหวัดได้นะคะ ค่อยๆบีบค่อยๆป้อนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้องจะอิ่ม ท่าทีแบบนี้แสดงว่าน้องอิ่มแล้วนะคะ เขาจะส่ายหัวไปมาหนี หรือไม่งั้นเขาก็จะแกล้งเป็นหลับเป็นตายเลย ต่อมาใช้ทิชชู่เปียกนะคะ คอยเช็ดตรงที่บริเวณที่เปื้อนนม เช็ดให้หมดนะคะ เสร็จแล้วใช้ทิชชู่แห้งซับน้ำตรงที่เปียก เอาให้แห้งเลยนะคะ ไม่งั้นน้องจะติดเชื้อราได้นะคะ น้องจะเป็นหวัดด้วย เอาให้แห้งๆเลยนะคะ พอแห้งแล้วน้องก็จะกลับมาน่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเหมือนเดิม เสร็จแล้วนะคะ สาวน้อยของเราอิ่มแล้วสวยแล้วเรียบร้อยค่ะ